ไหนหญิงดีไซน์ชายเดฟวันนี้เรามาที่คาเฟ่กันปะเนี่ย
ไม่ใช่ นี่เป็นออฟฟิศของบริษัท 3DS
อ๋อ
บริษัทพี่พงษ์เป็น digital marketing ดาวรุ่งเลยนะ
น่าสนใจมากๆเลย งั้นเราเข้าไปคุยกับพี่พงษ์กันเลยดีกว่าค่ะ ตามมา รายการเล่าเรื่ององค์กรค่ะ วันนี้ออยก็เอาใจสาย marketing แล้วก็เหล่าโปรแกรมเมอร์ที่ทำงานอยู่ในวงการ e-commerce marketing วันนี้เราจะมาพูดคุยกับคนที่ทำระบบให้นารายาเทสโก้โลตัสและก็แสนสิริ ใครที่เคยใช้บริการของแสนสิริอยู่นะคะ เคยสงสัยไหมคะว่า EMS ไม่ใช่สิ SMS <laughs> เล่นมุกอีกแล้ว SMS อีเมลต่างๆ ที่เด้งเข้ามาคูปองนะคะ โฆษณาต่างๆ ที่เด้งเข้ามา ใครเป็นคนทำระบบนี้ให้เข้ามาในมือถือของคุณนะคะ ทั้งแสนสิริเอยเทสโก้เอยนารายาเอยใครที่ ซื้อสินค้าของนารายาเยอะๆ โหลดแอปมาใช้แล้วใครเป็นคนทำแอปให้กับนารายา วันนี้เราจะมาคุยกับพี่ท่านนี้กันค่ะ สวัสดีค่ะพี่พงศ์
ครับสวัสดีครับออยครับ
แนะนำตัวให้กับเราชาวโปรแกรมเมอร์ให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับ ครับผมไชยพงศ์ ลาภเลี้ยงตระกูลนะครับเรียกว่าพี่พงศ์ก็ได้ครับเป็น <coughs> CEO บริษัท 3DS Interactive นะครับซึ่งเป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวข้องกับMarketing Automation แล้วก็ E-commerce ให้กับแบรนด์ในประเทศไทยครับที่น้องออยเล่ามาเมื่อกี้นี้ครับ
Marketing Information หรืออะไรพวกนี้ไหนอธิบายให้เขาฟังหน่อยค่ะว่าเป็นยังไง
ครับผม ครับจริงแล้วในชีวิตของเราทุกคนนะครับที่อยู่ใน ออนไลน์ครับเราก็จะใช้แอปพลิเคชันในการแบบว่าซื้อของใช่ไหมครับแล้วก็
ใช่ค่ะ
ตรวจอีเมลแล้วก็ทักไลน์ใช่ไหมครับทีนี้เนี่ยเนื่องจากเราใช้ประโยชน์ของเราแล้วมันก็จะมี
อืม
แบรนด์ต่างๆก็ใช้ช่องทางนี้ในการสื่อสารกับเราเหมือนกัน
ใช
นะครั่บซึ่งในการสื่อสารเนี่ยมันก็จะมีทั้งในการส่งอีเมลมา
อือหือ
หรือว่าส่งไลน์มาหรือส่ง message มาว่ามีโปรโมชั่น
อืม
ในระบบที่ต้องส่งพวกนี้ครับแบรนด์จะต้องใช้ระบบที่เรียกว่า Marketing Automation
อือหือ
ในการส่ง message ซึ่งผมเป็นคนทำระบบนี้ให้กับแบรนด์ในประเทศไทย
แบรนด์ไปใช้ Shopee Lazada ที่มีอยู่แล้วไม่ใช่ไม่ได้เหรอคะ
ใช้ได้และควรใช้ด้วย
ควรใช้
ควรใช้ครับคือว่าจริงๆแล้วในการขายของถ้ามีช่องทางในการขายของมากกว่าหนึ่งช่องทางเราก็ควรใช้ในทุกช่องทางที่เราสามารถใช้ได้จริงไหม
ใช
แต่ว่าถ้าเราใช้เฉพาะช่องทางของคนอื่นในการขายของวันไหนก็ตามแต่ถ้าเขาไม่ให้เราใช้ขึ้นมาล่ะ
่
วันนั้นแบรนด์ทำยังไง
ไม่ต้องขายของกันแล้วค่ะทีนี้
ใช่ไหมดังนั้นมันก็เป็นความเสี่ยงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าเราไปใช้ช่องทางอย่างอื่นอย่างเดียวดังนั้นเนี่ยช่องทางอื่นมันมีไว้สเกล
อือหือ
มีไว้หา opportunity ใหม่ๆมีไว้หาลูกค้าใหม่ๆแต่เมื่อลูกค้าเข้ามาเป็นลูกค้าเราแล้วเราก็ต้องเชิญชวนเขาเข้ามาในช่องทางของเรา ที่เราสามารถบริการ
อืม
service ลูกค้าได้ดีกว่า
ใช
ดังนั้นแบ่รนด์ก็ต้องสร้างช่องทางของตัวเองด้วยเหมือนกัน
อย่างนี้เนี่ยแบรนด์ที่มีฐานลูกค้า 1,000 คน100คนล้านคน ก็ต้องใช้หลังบ้านที่ต่างกันถูกไหมคะ
ถูกต้องครับในมุมของโปรแกรมเมอร์เราเรียกสิ่งนี้ว่าสเกลที่ต่างกัน
อือหือ
ใช่ไหมครับถ้าเราจะทำเว็บให้รองรับสเกล 1,000 คนกับทำเว็บที่รองรับสเกล 10,000 คน แสนคนหรือว่าล้านคนหรือ10ล้านคน เทคโนโลยีที่ใช้มันก็จะไม่เหมือนกัน
ยังไงคะอย่างเช่นล้านคนใช้ภาษาอะไรแสนคนใช้ภาษาอะไร10กว่าคนใช้ภาษาอะไรดีคะ
อืม โอเค เราก็คงจะต้องเล่าถึงเทคโนโลยีที่เราใช้นะครับว่า
ค่ะ
เนื่องจากว่าเราเปิดบริษัทมาเรา target ไปในกลุ่มของลูกค้าที่เป็นแบรนด์ใหญ่มาตั้งแต่ day one เลยนะครับเราเปิดมาประมาณ
เออ
9 ปี เราไม่ได้
เข้าไป
target ไปที่แบรนด์เล็ก ดังนั้นเนี่ยณวันแรกที่เราเปิดเราต้องคิดเลยว่าเราต้อง target จำนวน end consumer ที่มีปริมาณเป็นล้าน
อืม อืม
เพราะเราคิดว่าอย่าง นารายาอย่าง Tesco Lotus เนี่ย หรือแสนสิริเนี่ยลูกค้าเขาคือคนทั้งทุกคนในประเทศไทยจริงไหม่
ใช
ดังนั้นเนี่ย possibility ที่เป็นลูกค้าได้ก็คือถ้าในประเทศไทยก็ 60 กว่าล้านคน
ใช
ดัง่นั้นระบบของเราอย่างน้อยที่สุดเราก็ต้องสามารถ support ได้ 60 ล้านนะ
อืม
ต้องสามารถ support ได้ ดังนั้น day one เราก็ต้องคิดถึงเรื่องเลยว่าลูกค้าเราต้องมี เป็นล้านคน ดังนั้นเราก็ต้องเลือก ตัวระบบที่สามารถสเกลได้ซึ่งณวันนี้สิ่งที่เราใช้ก็คือเราใช้ภาษา Golang
Golang
Golang แล้วก็เราก็ใช้ database ก็เป็นตัว Elasticsearch นะครับแล้วก็ ตัวที่เราใช้ deploy ก็คือตัว Kubernetes
อืม
ครับ Message Queue เราใช้ Kafka
ศัพท์ต่างดาวสำหรับหนู
ครับ อันนี้ก็
ศัพท์ต่างดาวสำหรับสาย Marketing และ Business มาก <laughs> มีปัญหาไหมคะเวลา
<laughs> ครับ
Business ฝ่ายขายฝ่าย HR คุยกับฝ่ายโปรแกรมเมอร์แล้วแบบวันเนี้ยผมจะนั่งทำ Golang แล้วก็นู่นนี่นั่น มีการจัดการการสื่อสารในองค์กรยังไงคะ
อืม จริงๆแล้ววันนี้ business ก็ต้องมีความรู้เรื่องเทคโนโลยีเพิ่มขึ้นนะ
อืม
มันจะต้องแบบว่ามาเชื่อมกัน เพราะว่าเราทำเทคโนโลยีก็เพื่อตอบสนอง business
อืม
ส่วน business คิดอะไรก็ตามแต่ก็ต้องคิดด้วยว่า underlying ของมันคือเทคโนโลยีอะไรที่เราใช้อยู่ ดังนั้นน่ะทั้งสองส่วนนี้มันจะมีการใช้คำศัพท์แลกกัน
อืม
มากขึ้นเรื่อยๆหรือที่เราเรียกศัพท์ที่เราเรียกทุกวันนี้ก็คือคำว่า
อืม
full stack
Full Stack
อ่า
หนูเคยได้ยินสมาคมโปรแกรมเมอร์ไทยจัดคอร์ส Code Camp แล้วสอน Full Stack
อืม ครับ
มันรวมไอ้พวกนี้อยู่ใน Full Stack หรือเปล่าคะหรือยังไง
โอเคจริงๆคำว่า full stack เนี่ยมันหมายความว่าถ้าในบางบริษัทอาจจะเรียกสิ่งนี้ว่า T shape คือคำว่า T shape มันหมายความว่าคนที่รู้ลึกในเรื่องใดเรื่องหนึ่งและมีความรู้กว้างในเรื่องที่เกี่ยวข้องกัน
อืม อ่านี่คือความหมายของ Full Stack ด้วยนี่ความหมายหนึ่ง
ใช่ใช่ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเราในมุมของโปรแกรมเมอร์เรามีความรู้ลึกทางด้าน front end
อืม
แต่ว่าถ้าเรามีความรู้กว้างทางด้าน back end ด้วยทางด้าน DevOps ด้วยมันก็ทำให้เราสามารถรู้ว่าเราควรจะเขียน
อืม
front end ยังไง
อืม
เพื่อให้ support back end แบบที่เราเชื่อมต่อด้วยและ DevOps แบบที่เราเชื่อมต่อด้วย
มันก็ทำการทำงานก็จะ flow ขึ้น
ใช่ใช่
และอย่างนี้แสดงว่าพี่พงษ์ต้องเคยเป็นโปรแกรมเมอร์มาก่อนหรือเปล่าคะ
ใช่ครับผมนี่ born to be programmer เลย
เรียนจบอะไรมาคะพี่พงษ์
เรียนจบสายโปรแกรมเมอร์เลยครับเรียนจบ com sci มา
com sci แล้วก็ทำงานด้านโปรแกรมเมอร์
อ่า ใช่ใช่
แล้วก็มาเป็น CEO วันนี้
ครับครับ
เริ่มก่อตั้งบริษัทตอนอายุเท่าไหร่คะ
3DS ผมเริ่มก่อตั้งตอนอายุ30
30 พี่พงษ์คิดว่าวันเนี้ยคนที่ดูเราอยู่เนี่ยเป็นโปรแกรมเมอร์เขาสามารถตั้งบริษัทเองได้ไหมคะ?
อืม วันนี้ผมว่าใครๆก็สามารถเปิดบริษัทเองได้
อืม
แต่ว่าความพร้อมในการที่จะเปิดบริษัทสักบริษัทหนึ่งเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดคือความเชื่อ
นี่
คือว่า
พี่ตูนบอดี้สแลม
<laughs> คือไม่ใช่ความเชื่อของเราอย่างเดียวด้วยถ้าความเชื่อของเราอย่างเดียวเราน่าจะจัดการมันได้อยู่แล้วว่าเราถ้าเราจะเปิดบริษัทเราต้องเชื่อว่าบริษัทเราจะเติบโตได้
<laughs> อ่า อืม
ธุรกิจที่เราทำจะเติบโตได้นี่เราต้องเชื่ออยู่แล้วแต่ความเชื่ออีกด้านหนึ่งที่มันจะต้องมีคือความเชื่อที่ลูกค้าต้องมีต่อเรา
อ๋อเราเชื่อตัวเองอย่างเดียวอาจจะเชื่อแค่ประมาณ5วันแรกแล้วหลังจากนั้นก็ไม่เชื่อตัวเองแล้วเพราะมันเจ๊งแล้ว
ครับคือถ้าไม่มีใครมาเชื่อเราเลยอ่ะมันก็ไม่เกิด
<laughs> อืม
ตัว business ที่เชื่อมต่อไปว่าการที่ลูกค้าจะมาใช้เราทำงานอาจจะเอาตังค์มาให้เราเพื่อแลกกับ งานที่เราเสนอไปแสดงว่าลูกค้าต้องเชื่อเราว่าเราทำได้ทีนี้เนี่ยมันสำคัญอยู่ตรงนี้
อ่า
ในการที่ให้ลูกค้าเชื่อว่าเราทำได้ถ้าเราเปิดบริษัทวันแรกลูกค้าไม่ได้เชื่ออยู่แล้วแต่จริงๆแล้วอ่ะผ่าของการมาเปิดบริษัทมันไม่ใช่เริ่มต้นจากวันนี้เราเปิดเลยแล้วเราก็เปิดมันเริ่มต้นมาจากการที่ก่อนหน้านี้เราเคยทำงานพนักงานบริษัทใช่ไหม
ใช่ อืม
จังหวะที่เราทำงานเป็นพนักงานบริษัทเราก็เจอคนเยอะแยะถูกไหมเจอเพื่อนร่วมงานเจอลูกค้าของบริษัทเก่า
อืม อืม
เพื่อนร่วมงานของเราอ่ะณวันที่เราเปิดบริษัทเขาอาจจะเติบโตไปเป็น ไปออกจากที่เก่าแล้วก็ไปเป็นพนักงานของที่ใหม่นึกออกไหม
ใช่
จากยกตัวอย่างผมนะครับผมเคยทำงานเอเจนซี่
อืม
ที่ผมทำงานคือ Group M นะครับ เพื่อนร่วมงานของผมอะที่ผมทำงานด้วยจังหวะที่ผมออกมาปุ๊บเขาก็เติบโตไงเขาก็เติบโตกลายเป็นแบรนด์บ้างไปอยู่ SCG บ้างไปอยู่แสนสิริบ้างไปอยู่
อืม
Tesco Lotus บ้างถามว่าถ้าเกิดตอนที่เราทำงานกับเขาอะเราเป็นคนที่ช่วยเหลือเขาทุกอย่างเลย เราเป็นคนที่ไม่ยอมปล่อยให้งานมีปัญหาเราเป็นคนที่ตี
อืม
3เราก็นั่งเพื่อแก้งานเพื่อทำให้งานมัน deliver ได้
อืม
ถ้าเราแสดงความรับผิดชอบเขาขนาดนั้นนะเขาจะมองเราเป็นคนยังไงเขามองเราเป็นคนที่ deliver งานได้ถูกไหมวันที่เขาเติบโตไปอยู่ที่บริษัทใหม่
ใช่
เวลาที่เขาต้องการคนสักคนหนึ่งมา deliver งานให้เขาเขาจะใช้ใครเขาก็นึกถึงเรา
เขาก็นึกถึงเรา เพราะฉะนั้นวันนี้คุณต้องเริ่มผูกสัมพันธมิตรกับเพื่อนร่วมงานกับลูกค้าตั้งแต่วันนี้แล้วก็วางแผนเดือนต่อเดือนของคุณด้วยแล้วก็วางแผนอนาคตในอีก3ปี5ปี10ปีข้างหน้าของคุณด้วย
ใช่ครับใช่ใช่จริงๆแล้วว่า ถ้าเราเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูง เราจะเป็นแบบนั้นอยู่แล้ว
อืม
คือยังไงเราก็ไม่ทิ้งงานยังไงเราต้อง deliver สิ่งที่ดีที่สุดให้กับเพื่อนร่วมงานเรา
ใช่ค่ะโปรแกรมเมอร์ที่นี่เนี่ยเขาใช้ภาษาอะไรกันบ้างคะส่วนใหญ่
ก็ถ้าตัว back end API ใช้ Golang อย่างที่บอกแล้วก็
Golang
front end ที่นี่เราใช้ Vue.js ครับ
Vue.js
ใช่ Vue.js
หนูไม่ค่อยได้ยินคำว่า Node.js แล้วนะคะ
จริงแล้วก็ยังมีอยู่ครับจริงแล้ว Node.js ผมก็เคยใช้นะเป็นภาษาที่ผมใช้ก่อนที่เป็นภาษา
อืม
Golang
อืม
เพราะว่ามันเป็นภาษาที่เป็นเขาเรียกว่า asynchronous IO
อือหือ
ภาษาแรกๆเลยที่แบบเกิดมาก็ support asynchronous IO เลยซึ่งมัน
อืม
asynchronous เนี่ย มันเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับการสเกลซอฟต์แวร์ในสเกลใหญ่
อื
ถ้ายกอย่างนี้ asynchronous ก็คือการที่เราสามารถทำอะไรหลาย ๆ อย่างในเวลาเดียวกันได้
อ่า
ไม่ต้องมีแบบว่า
multitask
ใช่ มันคือ multi thread มันคือ asynchronous แต่ว่า Node.js เนี่ยมันเกิดมามันก็ asynchronous เลย
อ่าอ่ะมี Node.js Vue.js Golang มีอะไรอีกคะ
ครับ ครับ จริงแล้วเราก็พยายามจะใช้ stack ของเทคโนโลยีให้น้อยสุด
อือหือ
ดังนั้นน่ะ back end เราก็พยายามโฟกัสไปที่ Golang แล้วก็ front end เราก็โฟกัสไปที่ Node ไปที่ Vue.js
ทำไมต้องโฟกัสให้น้อยที่สุดอะคะไม่หลากหลายเพื่อให้มันทำงานได้มากขึ้นหรือว่าน้อยสุดดีกว่าคะ
เวลาที่เราเลือก tech stack สิ่งนี้เราเรียกว่า tech stack นะแบบ back end เป็นGolang ตัว deployment เป็น Kubernetes เราลองดูนะเป็น Docker Kubernetes front end เป็น
อือหือ
Vue.js สังเกตว่าเวลาที่เราเลือก tech stack มา ถ้าสมมติว่า tech stack เนี้ยเราไม่เคยใช้มาก่อน เวลาที่เราใช้ในสิ่งที่เราไม่เคยใช้มาก่อน
อืม
สิ่งที่มันจะตามมาเลยก็คือปัญหา
ปัญหา
ถูกปะ
ใช่ค่ะ
เราจะไม่รู้จักมันอ่ะสมมติเราใช้ database ตัวใหม่ เราก็ไม่รู้จักมันเป็นอย่างดีดังนั้นโปรเจกต์แรกๆ เราก็มักจะเกิดปัญหากับมันถูกไหม
อืมใช่
แต่ว่าพอเราเกิดปัญหาเราก็ได้เรียนรู้อ๋อมันต้องเป็นแบบนี้ แล้วเราแก้ปัญหา แล้วก็เรียนรู้แล้วแก้ปัญหา
อืม
มัน iteration ไปเรื่อยๆ
อืม อืม
จนกระทั่งเรา expert อยู่กับมันแล้ว เคยได้ยินไหมบอกว่า ยอดฝีมือกิ่งไผ่ก็ใช้แทนดาบได้
อ่า
ใช่ไหมคือถ้าเรา expert กับวิชาที่เราใช้แล้ว expert กับสิ่งที่เราใช้แล้ว เรามีประสบการณ์มามากพอแล้ว เราจะสามารถ เราจะเข้าใจมันแล้วสามารถเอาสิ่งนี้สเกลไป support ปริมาณมากได้โดยความมั่นใจว่าเราสามารถทำได้เพราะเราเคยทำมาแล้ว
อ๋อก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้อะไรเยอะแยะใช้ไม้ไผ่ของเราให้เป็นดาบก็พอแล้ว
ใช่ใช่ใช่ก็มันเป็นอย่างนั้นเพราะว่าเทคโนโลยีมันมีรอบของการเปลี่ยนแปลงของมันอยู่แล้ว
<laughs> พี่พงษ์ว่า อายุเฉลี่ยของโปรแกรมเมอร์นี่ประมาณเท่าไหร่คะอายุงาน
อายุของโปรแกรมเมอร์เนอะ
ใช่ค่ะ
อายุโปรแกรมเมอร์ตอนนี้ ก็วัดจากออฟฟิศผมแล้วกัน ก็จะอยู่ที่20จนถึง35
ทำไมถึงแค่35เองคะอาชีพอื่นนี่แบบทำกันถึงเกษียณเลยนะ
ผมว่ามันเกิดจากเรื่องที่เราคุยกันเมื่อกี้นี้แหละ คือเรื่องของการที่
ก็คือ
เทคโนโลยีมันมีหมดอายุ
อ๋อเทคโนโลยีมันไว
มันมีสิ่งใหม่เข้ามาเรื่อยๆมันไว มันมี movement มันมีเปลี่ยนแปลง
อืม
อย่างเช่นแค่ตัวภาษาที่ใช้ทำ back end ก็เปลี่ยนมาตั้งแต่ Java มา .NET มา Node.js มา .NET Core มา Go สังเกตว่ามันมีตัวใหม่เข้ามาเรื่อยๆ
ใช่
ทางฝั่ง Mobile iOS ก็มีแบบว่า Objective C
อืม
แล้วก็ มาเป็น Swift ในวันนี้สังเกตว่ามันมีรอบของการเปลี่ยนแปลงทีนี้เวลาสิ่งใหม่มา
อืม
มันก็ต้องใช้ความพยายาม
รอบหนึ่งมันเฉลี่ยประมาณเวลาเท่าไหร่คะปีหนึ่ง6 เดือนรู้สึก2
อืม
ปีที่แล้วที่ออยยังอยู่โค้ดแคมป์นี่ยังมี Node.js วันนี้มาสัมภาษณ์พี่พงษ์ไม่มีแล้ว
ครับ ครับ
เริ่มไม่ค่อยมีกันแล้วทุกบริษัทเลย
สิ่งหนึ่งมันน่าอยู่เฉลี่ยประมาณ10 ปี
10ปีนะคะ
ครับ 10 ปีน่าจะไม่เกิน15 ถึง 20 ปีครับ
เป็นอาชีพที่ต้องหาความรู้และเรียนรู้อยู่ตลอดเวลานะคะ
ใช่ ใช่ใช่ดังนั้นก็เลยเป็นเด็กๆนั่นแหละที่แบบว่าสามารถแบบว่า active ที่จะ learning ได้
แสดงว่าเด็กจบใหม่หรือจบไม่ตรงสายไม่ได้จบวิศวะคอมมาพี่
อืมอืม
มีความสามารถด้านนี้พี่พงศ์ก็รับถูกไหมคะ
ใช่จริงแล้วเราไม่ต้องกลัวด้วยจริงแล้วเทคโนโลยีindustry เนี้ยเป็น industry ที่ คนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็อาจจะได้เริ่มสิ่งเดียวกับคนที่ทำอยู่แล้ว
อืมอืม
นึกออกมันเริ่มใหม่ตลอดเวลาไงดังนั้นมันก็เป็น opportunity ใหม่ที่เราสามารถเข้ามาเมื่อไหร่ก็ได้
แล้วคนแบบไหนที่เป็นสเปคพี่พงษ์เลยอยากได้คนแบบนี้มาทำงานมาเถอะมาสมัครกับ 3DS เถอะ คนแบบไหนคะ
อืม คนที่ จริงๆแล้วที่ 3DS มี core value อยู่นะ
อ่ายังไงคะ
เราอะมองหาคนที่มี core value อยู่ 5 อย่าง
โอ้ห้าอย่าง
ครับห้าอย่างของเราข้อหนึ่งของเราคือpriority
จัดลำดับความสำคัญได้
ใช่ใช่คนนั้นต้องจัดลำดับความสำคัญได้คือว่าเคยได้ยินไหมที่บอกว่าMr. Yes Man แบบฉัน
อะไรก็ได้
อะไรก็ได้ทั้งหมดซึ่งคนคนนั้นน่ะจะ deliver อะไรไม่ได้เลยในท้ายที่สุดเพราะว่าต้องการจะ deliver ทุกอย่างดังนั้นน่ะมันก็จะไม่ได้สามารถ
อืม อืม
deliver อะไรที่ดีสุดได้ดังนั้นเขาต้องรู้ว่าอันนี้สำคัญกว่าอันนี้อันนี้สำคัญกว่าอันนี้อันนี้คือ priority ข้อ2คือfull
อืม อืม
stack
อือหือ
คนคนนั้นจะต้องไม่ได้มีความรู้ลึกทางด้านเดียวจะต้องรู้ในสิ่งรอบด้านด้วยก็คือว่าถ้าเขาเก่ง front end เขาต้องมีความรู้ทางด้าน back end บ้าง
อ่า
มีความรู้ทางด้าน business บ้าง
เพื่อจะทำงานได้อย่างโฟลว์เลย
ใช่เพื่อจะได้คุยกับคนอื่นได้รู้เรื่องนะครับ
อืม
ข้อที่3คือ automate
อือหือ
ทุกวันนี้เป็นเรื่องของการที่เราจะต้องใช้ทรัพยากรที่น้อยที่สุดเพื่อให้มี productivity สูงที่สุด
อือหือ
สิ่งที่เราจะทำให้โปรแกรมเมอร์เราไม่เหนื่อยได้คือระบบ automate สังเกตว่าเราลองนึกภาพถ้าโปรแกรมเมอร์คนหนึ่งจะต้อง manual ดูเว็บไซต์ทั้งหมด 20 เว็บไซต์ในระบบ โดยที่ตื่นเช้ามาอยากรู้เว็บไซต์ล่มไหม login เข้าไปทีละระบบ login เข้าไปทีละระบบ
อ๋อเสียเวลา
มันเสียเวลาวันหนึ่งเขาจะดูได้แค่กี่เว็บกัน
ใช
ดังนั้นถ้าเขาตั้งระบบ
่
automate ในการที่เว็บไซต์มา alert เขาเองถ้าเว็บไซต์ไหนล่มเขาไม่ต้องเข้าไปดู
อ่า
เขาก็รออยู่ใน Slack หรือว่าอยู่ใน Line ถ้าเกิดเว็บไซต์ล่มก็ alert ขึ้นมานี่คือ mindset ของ automate
อื
มันจะเป็นการลงทุนณตอนที่
ม
set up แต่เขาไม่ต้อง manual ดูทุกวัน
ใช่ลงทุนครั้งเดียวแล้วจบเลย
ครับใช่ข้อที่ 4
priority priority หนูทวนกันนะคะหนูลืมแล้ว priority
โอเค full stack
full stack automate
automate ข้อ4 standard
standard ค่ะ
สิ่งที่เราคือเวลาที่เราทำอะไรได้เรียนรู้ประสบการณ์อะไรแล้วเราต้องให้คนใหม่เข้ามาแล้วก็เรียนรู้ประสบการณ์เดียวกันคนใหม่เข้ามาก็เรียนรู้ประสบการณ์เดียวกันมันจะเกิดช้า
อืม ใช
มัน่จะช้าเพราะทุกคนต้องเรียน
ใช
ดัง่นั้นถ้าเกิดว่าประสบการณ์อะไรเราเรียนรู้แล้วเราเซตมันเป็น standard ว่าถ้าคุณทำสิ่งนี้คุณต้องเซตอย่างนี้1 2 3 4
อืม
มันก็ทำให้คนใหม่
เหมือนมีคู่มือให้
ใช่ learning ได้ไวขึ้น
เราไม่ต้องกลับไปสอนคนใหม่ที่เข้ามาเรามี standard คุณมาศึกษาเองได้
ครับ จริงๆเป็นการสอนแต่ว่าถ้าเราสอนด้วย
อืม
standard เราจะสามารถอธิบายเขาฟังได้ว่าที่ต้องเซต1 2 3เพราะแบบนี้
อ่า
แต่ว่าถ้าเราไม่มี standard เราจะสอนแบบลอยๆไป คุณก็มันก็เป็นอย่างนี้แหละ คุณก็ไปลองเอง มันก็แบบนี้คุณก็ไปลองเอง
ไอ้คำว่าเป็นอย่างนี้แหละเขาก็ไม่มีจิตกระใจที่จะลองแล้วทำไมต้องลอง
เออ อ่าอ่าครับ คือจริงๆแล้วบางคนก็อาจจะอยากลองก็อาจจะอยากลองแต่ว่าในการลองนั้นน่ะมันต้องแบบว่าไม่ใช่ลองแบบไม่รู้อะไรเลย
อืม
มันต้องมีแนวทางแบบว่าโอเคคุณลองได้นะ
อืม
ถ้าคุณเซตแบบ A เนี่ยเดี๋ยวมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะ ถ้าคุณเซตแบบ
อืม
B มันจะเป็นอย่างนี้ standard ของเราคือแบบ B
อ่า
คุณไปลอง A ได้ ไปลองเพื่อให้รู้ว่า fail เป็นยังไง
อืม
แต่เราบอกว่า B เนี่ยมัน success
อืม
มันมีแนวทางในการลองไม่ใช่ว่า คุณไปลองดูว่า A หรือ B แล้วมาบอกผม มันจะไม่ใช่ในแนวนี้ ถ้าเราได้ learning มาแล้วมันเสียเวลาครับ
เสียเวลาด้วย
อันนี้คือเรื่อง standard
แต่สุดท้ายค่ะ
อันสุดท้ายคือ feedback
อือฮึ
อะไรก็ตามแต่เวลาที่เราไปทำแล้วเนี่ย มันก็ต้องมีสิ่งว่าทำแล้วดีหรือทำแล้วไม่ดีถูกไหมทำแล้วดีทำแล้วไม่ดีแต่ว่าไอ้สิ่งที่ดีหรือไม่ดีเนี่ย
ใช่
ถ้ามันกลับมาบอกทีมกลับมาบอกทีมว่าเออถ้าเราไปทำแบบนี้แล้วมันไม่ดีทีมได้เรียนรู้ได้ว่าอ๋อแบบนี้มันไม่ดี
อืม
อันนี้คือเรากลับมา feedback กระทั่งตัวลูกค้าเองเนี่ยครับเราก็ต้องรับ feedback ว่าอ้าว system เราทำอย่างนี้เราคิดว่ามันใช้ง่ายแหละ เกิดลงไปใช้แล้วลูกค้าใช้ยากลูกค้ามา feedback เราเราก็ต้อง feedback กลับมาว่าระบบเราควรจะเปลี่ยนเป็นแบบนี้นะเพราะมันใช้ง่ายกว่าสังเกตว่ามันการ
อืม อืม
feedback ทำให้มันดี
เหมือน Lean Machine Learn
ขึ้นเรื่อยๆ อ่า
เราเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาจากความผิดพลาดแล้วก็มาแก้ไขไปเรื่อยๆ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่
อ่ะเริ่มหนึ่งค่ะ priority
ครับ
automation <laughs> ข้ามหนูข้ามแน่เลย
ครับ full
full stack
ครับ
standard แล้วก็
standard
feedback
ใช่
5 ข้อนี้ถ้าคุณมีครบ 5 ข้อนี้คุณต้องยื่นใบสมัครไหมคะหรือมาสัมภาษณ์เลยหรือว่าขั้นตอนการสมัครที่นี่ยากไหมคะ
ครับก็ไม่ยากครับทุกวันนี้เราก็ทักอัน Facebook กันอยู่แล้วนะ
ทัก Facebook มาเลยผมสนใจอยากทำงานกับพี่พงษ์ครับ
ครับ ใช่ใช่ ครับก็ทักมาผมก็สัมภาษณ์เองวิธีการสัมภาษณ์ทุกวันนี้มันไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรมาก
อือหือ
เราก็ถามว่าทำอะไรอยู่สนใจอะไรแล้วก็ส่งแบบทดสอบไปให้ก็ทำแล้วก็ส่งกลับมาถ้าผ่านก็เริ่มงานเลยแล้วยิ่งทุกวันนี้มัน
อ่า
work from home กันด้วยก็ไม่ต้องเข้ามาในออฟฟิศด้วยซ้ำเอางานแรกไปทำดูแล้วก็ลอง
เออ
feedback เห็นไหม feedback ดูว่างานที่ทำอ่ะมันมี มันทำแล้วเป็นยังไงบ้าง
อืม
เราก็เห็นผลลัพธ์แล้วถ้าสมมติถ้าทำงานได้ก็โอเค
ไม่จำเป็นต้องเข้าออฟฟิศและต้องเข้าไหมคะไม่บังคับ
ตอนนี้เราไม่ได้บังคับเข้าออฟฟิศครับแต่ว่าเนื่องจากว่าก็อยากให้มาเจอกันบ้าง
อืม
เราก็เซตไว้ว่า อาทิตย์ละวันหรือ2 วัน
อ่าแล้ว
ครับแต่ว่าถ้าอยากเข้าก็ได้ก็ไม่ติด
มีบางคนแบบหายไปเลยตามงานยังไงคะพี่พงษ์
จริงแล้วว่ามันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วนะในการที่เราตามงานเอางี้จริงๆดีกว่า
มีไหม
เรามักจะกลัวว่าเขาพนักงานคนหนึ่งไม่ทำงาน
อืม
แล้วก็อยู่บ้านก็ไม่ทำงานสมมุตินะแต่จริงๆแล้วอ่ะถ้าคนที่ไม่ทำงานให้อยู่ออฟฟิศก็ไม่ทำงาน
ใช่ <laughs>
คือมันคือ ถามว่าเวลาคนมานั่งที่ออฟฟิศเยอะๆอย่างเงี้ย เราไปดูหน้าจอเขาทุกคนหรือเปล่า
ไม่หรอก
เราไม่ดูหน้าจออยู่แล้วถูกป่ะ
ใช่
ดังนั้นอ่ะ ก็เหมือนกันปะเขาอยู่บ้านหรือว่ามาอยู่ออฟฟิศเราก็ไม่ได้ดูหน้าจอเขาเหมือนกัน
เออเพราะฉะนั้นเราดูที่ผลลัพธ์
เราดูที่สิ่งที่ส่งเพียงแต่ว่าสิ่งที่เราต้องปรับบ้างก็คือว่า ในแต่ละวันเราต้องทำให้ feedback loop อ่ะมันกระชับขึ้น
อือหือ
สิ่งที่เราจะรู้ได้ว่างานทำไม่ทำมี progress หรือไม่มี progress ก็คือ feedback loop ถูกไหม
ใช่ค่ะ ก็คือต้องมี feedback loop กันทุกวันหรือเปล่า
ถูกต้อง
ทุกวันตอนเช้าทุกวันตอน
ครับก็แล้วแต่จะเซตแต่ว่าของผมก็เป็นตอนเช้า
ไหนคะ อืม
แล้วก็ในระหว่างวันก็จะมีทีมที่เป็น
อืม
เราเรียกว่า coordinator แล้วกัน
อือหือ
คอยดูว่ามีอะไรที่จะต้องแก้ปัญหาไหม
อือหือ
เราต้องแก้ปัญหาไหมเป็น loop สั้นๆในระหว่างวัน
อืม
เรามองว่า loop วันอ่ะเล็กแล้วใช่ไหมแต่จริงๆแล้วในซอฟต์แวร์ loop มันต้องระหว่างวันเลยอ่ะ
ระหว่างวันเป็นชั่วโมงรายชั่วโมงเลยเหรอคะ
ก็คือว่า ถ้าเกิดว่า developer มีปัญหาอะไร
อือหือ
ก็จะมี คนที่เป็น coordinator เชื่อมต่อเขาว่ามาบอกเลยนะ ถ้ามีปัญหาแล้วก็บอกว่าแก้ไขไม่ได้หรือว่ากำลัง fix อยู่หรือว่าจะไม่เป็นไปตามแผนต้อง feedback ให้เร็วสุด
อืม
เมื่อมันเกิด feedback เราถึงจะตัดสินใจได้ไงจากข้อมูลว่าจะต้องปรับเปลี่ยนยังไงหรือเปล่า
อืมอย่างนี้นี่เองคือจะมีแค่โปรแกรมเมอร์ CEO ไม่ได้ต้องมี coordinator ต้องมีหลายๆฝ่ายเพราะฉะนั้นโปรแกรมเมอร์ที่นี่
ครับ
กับจำนวนพนักงานที่นี่มีกี่คนคะ
เรามีประมาณ30กว่าคนเป็นโปรแกรมเมอร์ประมาณ20คน
อ่า30คนยังรับเพิ่มอยู่ไหมคะพี่พงศ์
ครับ ครับยังรับเพิ่มครับก็
ตอนนี้รับตำแหน่งไหนคะ
เรา ก็ developer ครับ developer ถ้าคุณบอกว่าเขียนโปรแกรมได้แล้วคุณมีถ้าคุณรักการเขียนโปรแกรมแล้วอยากจะพัฒนาตัวเอง ให้ดีขึ้นในแต่ละวันครับ
อืม
ผมก็พร้อมที่จะสอน
อืมลืมคำถามนี้ไปเลยค่ะว่าคนแบบไหนที่พี่พงษ์ไม่โอเคไม่รับเข้ามาทำงานไม่ต้องมาสมัคร ไปเลยชิว
โอเค โอเค สังเกตว่าที่เราคุยกันมาตลอดในตัว5 core value ของเราครับ ทุกๆข้อมันจะส่ง สื่อสารสิ่งหนึ่งออกมาก็คือว่าสื่อสารสิ่งที่เราเรียกคำว่าทีม
ๆอือหือ
team work คือทุกๆข้อมันจะเป็นการที่เราเอาทีมตั้งก่อน
อือหือ
แล้วก็แต่ละข้อมัน support อย่างเช่น priorities ถ้าเรา priority ผิดทีมจะเกิดปัญหา
ใช่
ถูกไหมถ้าเราไม่มี standard คนใหม่ที่เข้ามาเข้าทีมเขาก็ learning ได้ช้าถ้าเราไม่มี
ใช่
feedback ทีมก็ไม่รู้ต้องแก้ไขยังไง
อืม
สังเกตว่ามันจะเป็นทีมดังนั้นคนที่ผมจะ มีปัญหาด้วยมากๆในการที่มาทำงานผมคือคนที่ ไม่ได้แคร์ทีม
พวกรักสันโดษระวังไว้นะคะเท่าที่สัมภาษณ์มาทุกบริษัทไม่มีบริษัทไหนที่รับคนที่ไม่สนทีมไม่แคร์ทีมและช่วยเหลือทีมไม่ได้ไม่มี skill coordinator ไม่ได้
ครับ ครับ ครับเพราะว่าทำไมเราถึงรับไม่ได้เพราะว่า ถ้าต่อให้คนคนนั้นจะเก่งแค่ไหนแต่ว่าถ้าเขาทำโดยที่เขาไม่แคร์หรอกว่า
อืม
standard ของทีมเป็นยังไง
อืม
เขาไปเจอโค้ดของคนอื่นไม่ดีเขาก็ไม่มาบอกสมมตินะ
อืม
เขาจะ priority ของเขาเองโดยที่ไม่ได้สนใจ priority ของทีมว่าอะไรสำคัญกว่า
อืม
สิ่งนี้การมีอยู่มันทำให้ทีมเสีย balance
ใช่
แล้ว ทีมที่เสียคือเรามองเป็นทีมฟุตบอลก็ได้ ทีมฟุตบอลอ่ะ ทีมที่ชนะอ่ะคือทีมที่เล่นเป็นทีม
อืม
ในท้ายที่สุดแล้วถ้าบอกว่า
ไม่ใช่ทีมที่ดังที่สุด
ไม่ใช่ทีมที่ดังที่สุดไม่ใช่แบบว่าผู้เล่นที่เก่งที่สุดไปอยู่ที่ทีมไหนแล้วทีมนั้นจะชนะมันไม่ใช่
อืม อืม อย่างนี้พี่พงษ์พอบอก range เงินเดือนได้ไหมคะมีคนสนใจอยากจะสมัครงานกับพี่พงษ์แหละเงินเดือนเท่าไหร่อยากรู้เลี้ยงชีพตัวเองได้ไหมเนี่ย
จริงแล้วว่าประเด็นของเงินเดือนผมโพสต์พันทิปอะไรกันเยอะเยอะแยะนะบอกว่าประเด็น rate โปรแกรมเมอร์เป็นเท่าไหร่อะไรยังไง
อืม
จริงแล้วอ่ะผมบอกได้เลยว่า rate ของโปรแกรมเมอร์ มีเอางี้ก่อนในตลาดก่อนในตลาดมันก็มีตั้งแต่ 15,000 ไปจนถึง 500,000ผมบอกเลย range มันกว้างมาก
อืม
15,000 ถึง 500,000 อ่ะคิดดูเดี๋ยวว่า
15,000 เหรอคะหนูรู้สึกว่าต้องใช้ skill อะไรเยอะมากทำไมน้อยจัง
จริงแล้ว15,000ไม่ใช่เป็น rate ที่แบบว่า acceptable
อืม
ในทุกวันนี้ต้องบอกก่อนแต่ว่าถ้าเราพูดถึงตลาดมันใหญ่ขนาดนี้แต่ว่าถ้าพูดถึง
อืม
3DS เราก็เริ่มต้นตั้งแต่ 50,000 แล้วก็ขึ้นไป
50,000นะคะใครกำลังหางานอยู่วันนี้นะคะ50,000
ครับ
up นะคะ ขอคุณมี5อย่างนี้ด้วยนะคะคุณมา
ครับ
คอหาพี่พงษ์ได้เลยวันนี้นะคะ
ครับ
แล้วสุดท้ายใคร
เดี๋ยวจะมีบริษัทขึ้นตรงนี้ไม่ใช่
แล้วก็ฝากกดติดตามช่องของสมาคมโปรแกรมเมอร์ไทยด้วยนะคะคุณจะได้รู้ว่าบริษัทไหนน่าสนใจเหมือนอย่างนี้หรือน้อยกว่าหรือดีกว่าอารมณ์ประมาณนี้อีกเยอะๆเลยแต่สุดท้ายนี้ค่ะพี่พงษ์อยากให้พี่พงษ์ฝากกำลังใจข้อคิดให้กับทั้งโปรแกรมเมอร์แล้วก็องค์กรต่างๆที่กำลังผลักดันเรื่องซอฟต์แวร์เทคโนโลยีต่างๆอยู่ค่ะ
ครับ อยากให้รู้ว่าสิ่งที่เรากำลังทำครับมันไม่ได้ช่วยแค่ตัวเราหรือว่าช่วยแค่องค์กรเราสิ่งที่เรากำลังทำเนี่ยมันกำลังช่วยประเทศเรา
อืม
เพราะว่าณวันนี้ประเทศต่างๆกำลังถูกผลักดันให้เติบโตด้วยเทคโนโลยีสังเกตว่าอย่างเช่นจีนทุกวันนี้จีนเติบโตด้วยเทคโนโลยีมหาศาลเลยมีทั้งแบบว่า AI มีทั้งบล็อกเชนมีทั้ง e-commerce อะไรที่เริ่มขยายอิทธิพลเข้ามาใน ประเทศเราด้วยแล้วก็ประเทศอื่นๆด้วย ถ้าเราไม่ได้มีความแข็งแกร่งทางด้านเทคโนโลยีเนี่ยเทคโนโลยีอาจจะเข้ามายึดระบบ business เข้ามายึดอาชีพของเราในหลายๆอย่างดังนั้นน่ะการที่เราทำอาชีพนี้ทุกวันนี้เราไม่ได้ทำเพื่อตัวเองอย่างเดียว เรากำลังทำให้ประเทศเรามีความแข็งแกร่งขึ้นในทางด้านเทคโนโลยีดังนั้นน่ะ
อืม
software developer ทุกคนน่ะ ผมอยากให้มีความภูมิใจในตัวเองว่าเรายังคงทำอาชีพที่เป็นความสำคัญมากสำหรับประเทศไทยในอนาคตครับแล้วก็ deliver สิ่งที่ดีที่สุดครับ ครับ
นี่นะคะ ก็ได้ทั้งแง่มุมข้อคิดแล้วก็เจาะลึกในเรื่องของโปรแกรมเมอร์จากพี่พงษ์ไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้เล่าเรื่ององค์กรหญิงดีไซน์ แล้วก็ชาย dev แล้วก็พี่พงษ์นะคะ ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนในวันนี้สำหรับ EP หน้าค่ะ เราจะไปเจอกับบริษัทก่อสร้างกันบ้าง เขาเอาโปรแกรมเมอร์ไปใช้ในเชิงก่อสร้างได้ยังไง เพราะปกติทุกที่เนี่ยก่อสร้างก็คือซื้อเหล็ก ซื้อปูน ซื้ออิฐแล้วก็ไปใช้คนงานก่อร่างสร้างปูนกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าซอฟต์แวร์เทคโนโลยีและก่อสร้างทำงานด้วยกันยังไงสำหรับวันนี้เราสองคนและสองตัวขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ